สวัสดีนะครับแฟนๆผมทุกคนนะครับก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเกม Pokemon HeartGold นะครับ Extreme Randomizer Nuzlocke ครับ เอาละครับใน part นี้นะครับเราจะมาจับ Gyarados สีแดงกันนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นโปเกมอนตัวอะไรนั่นเองป่ะงั้นเราไปลุยกันเลยครับอ่ะอันดับแรกเราคงจะต้องมานั่งไล่เก็บเทรนเนอร์ก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง มาไล่จากคนนี้ก่อนเลยนะครับ มีอยู่3ตัว ฮะชิงลิง นี่มัน gen ไหนวะเนี่ยฮะ Ability Snow Warning มีลูกเห็บด้วยว่ะ อ่ะโคเวตครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนะครับไม่ เราต้องจับโปเกมอนตัวที่นี่นะครับตัวแรกนะครับ อ่ะได้มา300ครับสำหรับโนไมแซด โอเคเรามาลุ้นกันว่าจะได้เป็นโปเกมอนตัวอะไรนะครับ มีโอกาสอยู่ โอ้ตัวสะเก็ดอะไรอะ กุ้งป่ะ น่าจะเป็นกุ้งแน่เลยอ่ะส่งเคสลงมาครับ มาเคสมาแล้วเคสจะ30แล้ว ใช่ด้วยว่ะ อ่ะมัดบอมแล้วกัน ตัวนี้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะเนี่ย Conversion 2 เปลี่ยนท่าตัวเองนะครับเป็นท่าพืชนะครับ โอ้โหบอกงี้ก็ง่ายเลยดิ เราไม่มีท่าโจมตีด้วยดิท่าพืช งั้นเราจะใช้ท่าไซโคคัตนะครับ ไม่แน่ โหไม่เข้าอ่ะมันหนามากรีเวนครับ ใช้ท่าต่อสู้ด้วยเอ้ยเคสรับได้ป่ะ เออรับได้อยู่ เราต้องใช้ไซโคคัตอีกรอบหนึ่ง หวังคลีเอาแล้วกันนะ เพราะ มันดินกับน้ำไม่เข้าอ่ะ ไม่ตายว่ะ แฟนซี่แพน เอ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วแคท โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้แล้วมันจะสแตปได้ไง โอเคเรียบร้อยครับ โอเคเคส30ละ เย้ สกิตตี้เราจำได้ไอ้นี่เรียกฝน เคสนี่แหละ 21โอเคเพราะว่าที่นี่น่าจะ สถานที่ที่หนึ่งนี้น่าจะเก็บเวลได้สบายๆนะครับเดี๋ยวต้องดูบอลลูนว่า ไอ้ตรงถนนเส้นนี้มันมีตัวอะไรบ้าง เปลี่ยนเป็นน็อปนะครับ มาเลยน็อป ทั้งเคทั้งน็อปนะครับเปลี่ยนตอนเลเวล40นะครับ โอ้โหต่อสู้มาว่ะ ทำไมช่วงนี้เจอแต่ต่อสู้นะเนี่ย ว่างั้นไหม โอเคมีฝนให้ขนาดนี้นะครับ ไม่พลาดแน่นอนครับเซิร์ฟสิครับ ไม่ฮะ กันน้ำว่ะแต่ตายครับ ไม่ได้คลิด้วย แบ่งคนละ100ครับผมกับตัว มาจริงๆ EP น้อยมาก อ่ะ มาดูกันว่าถนนเส้นนี้เจอกับตัวอะไรนะครับป้า เอ้ยอ๋อเจอเทรนเนอร์ว่ะเอาเทรนเนอร์ก่อนแล้วกัน อยู่ได้เจอแล้ว มาลุ้นกับเทรนเนอร์ก่อน1ตัวครับ เลมโมเลต สรุปเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นธาตุอะไรไอเนี่ยมันจะทำให้ ลิกะนะครับเปลี่ยนร่างนะครับไอปากาเบนั่นน่ะคือต้องมีเจ้าตัวนี้อยู่ในทีมนะครับ ใช้ท่า Magnet Bomb ลืมเปลี่ยนเป็นเคสนำหน้าเลยเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ300โอเคเดี๋ยวให้เปลี่ยนแล้วกันเอางั้นคราวนี้เราจะมาเจอมอนเลยนะครับ เบอร์ มาดูกันตัวอะไร เอาละเจอกับตัว บอลลูนเหรอ โอเคก็ได้อยู่นะ อย่างน้อยมันก็พัฒนาร่างได้ใช่ไหม อ่ะสปอร์ครับ เปิดก่อนเลยสปอร์ก่อน ลูกโป่งเหรออันนี้เป็นลูกโป่งผีนะฮะเนี่ย บินผีแต่ไม่รู้เป็นธาตุอะไร งั้นจับเลยครับโปเกบอลครับ เป็นไงได้ไหม1 2ได้2ทีครับ เราคงต้องตอดเลือดมาแล้วล่ะ ยังหลับอยู่ เอาละงานนี้นะครับ มาเลยครับครู เมื่อไหร่ครูจะเปลี่ยนร่างวะเนี่ยนี่29แล้วนะ เอติสปีครับ เฮ้ยไม่ใช่ผีเว้ย เป็นไงแรงพอปะ ได้อีกทีหนึ่งตื่นแล้วครับ Aurora Beam ครับทาน้ำแข็งด้วยโอ้งี้มีเจ็บเอ้ยครูยืนได้ครับ เอ็กซ์สปีด ว่าไง โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกลับนะครับ เปลี่ยนกลับเป็น โนไมแซด มา โอ้มีไฟด้วยว่ะ Flamethrower ครับ เอ้ย งั้นเราจะสปอร์ โอเคเรียบร้อย งานนี้จับติดแน่นอนครับ เมื่อกี้เสียบอลฟรีไปเลยเนี่ยนึกว่าจะจับง่าย ไปครับ ง่ายๆ เรื่องของฉันเถอะ1 2 3เรียบร้อยครับ โอเคได้แล้วครับลูกโป่งครับ ลูกโป่งผี เป็นท่าอะไรครับลูกโป่งผี มืดอีกแล้ว จี๊ดจี๊ดใจมากมืดอีกแล้ว เมื่อไหร่จะพ้นกับท่าแบบนี้วะเนี่ย อ่ะ ชื่อนะครับ ชื่ออะไรดี คนนี้นะครับผมขอตั้งชื่อว่าเฟิร์สแล้วกัน เฟิร์สหวังว่าน่าจะเปลี่ยนร่างเป็นตัวที่ดีนะเอ้ยผิดสะกดผิดสะกดผิดเอ้ยถูกแล้วนี่หว่า โอเคเฟิร์ส เอาล่ะเข้าสู่บล็อกไปนะครับ งั้นเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับว่าจะเจอกับตัวอะไรนะฮะ สู้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะเมื่อกี้มันพูดถึง rare โปเกมอน ไม่มีหรอก rare โปเกมอนเนี่ยเจอลูกโป่งอ่ะ โอ้ เนโรโซ ถ้าเกิดเราเจอกิราดอสแดงเนี่ยมันจะเป็น shiny หรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะเป็น shiny นะ แบบอารมณ์เหมือน โอกัส ชิบหายละโอ้ยรับได้รับได้ ขอไปอีกรอบนึงครับ โอเคเรียบร้อยครับ ได้มา500เนี่ย อันนี้เปลี่ยนเป็นน็อปนะครับ มาน็อป อ๋อ ชื่อว่ามันคุ้นๆร่างสองเดนริวครับเป็นเกมไฟฟ้า เซิร์ฟครับ ไม่มี แพ้น้ำป่ะไม่แพ้ ลบไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ชิบหายละโอ้ แพ้ผีด้วยไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น็อปเราถึกอยู่แล้วครับทั้งเคทั้งน็อปเนี่ยถึกสุดๆเลยเนี่ย ต่อไปครับเซิร์ฟ โอเคเรียบร้อยครับ เอาละขอเบอร์ด้วยเหรอ เอาไปเอาไปเอาไป โอเคป่ะงั้นเราไปดูมอนกันเถอะ มีไหม มาดูเจอตัวอะไรครับ เธอเราไม่เจอลูกโป่ง เฮ้ย ร่างสองของมังคีรัส วุฒแต่ดีนะไม่เจอมันอ่ะเพราะว่ากว่ามันจะเปลี่ยนได้คือมันยาวไกลมาก ท่าอะไรวะโคเวตครับ ฮะเป็นผีครับเป็นผีทริก เป็นผีเหรอ Magnet Bomb ครับ โหดูเหมือนเริ่มมันจะเยอะเนี่ยรสชาติอย่างนี้ คอนสริก Magnet Bomb โอเค เดี๋ยวผมกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันอุ้ยเอาว่ามันหันหน้านี่หว่า เฮ้ย มีอันนี้มีกี่ตัวเนี่ย มีตัวเดียวครับแม็ก โอ้ส่งฮากาเนียครับสติลิก มาโนไมซัด เปิดด้วยสปอร์เลยครับ หลับไปหลับไป EP น่าจะอิ่มมากอ่ะ คิดว่าน่าจะอิ่มเยอะเลยอ่ะเพราะมันร่างใหญ่ไง ยิ่งเลือดเยอะ EP ก็ยิ่งเยอะตาม งั้น Magnet Bomb ดูแล้วกันไม่น่าเป็นเหล็กอ่ะ โอ้โหถึกว่ะ มันถึกดีป่ะวะเนี่ย งั้นลองโควิดดูครับ มันถึกพอกันเอาตื่นแล้วครับ เพิ่ม speed ครับ3ระดับป้าถ้าจำไม่ผิด คราวนี้มันจะโคตรไวเลยโอ้ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงว่ะ งั้นเปลี่ยนบิ๊กบอสครับ กลับมาตรงไวแซดอย่างนี้บอสจัดการเอง แหมไม่โชว์ตัวตั้งนาน วิววิฟ อะไรเนี่ย มี burn ด้วย มัดช็อตครับ อ้าวมันบินอยู่ครับไอตัวนี้เนี่ยนะ บินอยู่เมื่อกี้เรายิงธาตุ เรายิงธาตุโจมตีธาตุดินไปนะครับแต่ว่าไม่โดนมันบินอยู่ เอาอะไรบินวะ เหล็กมันควงสว่านเหรอวะตัวมันลอยได้ บินเหรอ อ่ะ พ่นไฟครับ ไม่แพ้ไฟด้วยนะ เอาตายครับ สงสัยจะบิ๊กบอสจะตีแรงไปหน่อย หนูแม่แค่400โอ้โหประมาณ880เลยเหรอ โอเคงั้นกลับก่อนนะครับ เฮ้ยโปเกบอลโปเกมอน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีการล็อกเก็ตด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนูทำไมครับ 1,000 ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หยิบเงินงี้ก็ได้เหรอ เอ้ยเงินน่ะ What the fuck 1,000 ก็เอา เอาเหอะทำบุญทำทานไปแล้วกัน เอาเก็บโปเกบอลก่อน แล้วจะเข้าทำไมวะ ตรงนี้มีที่โดดลง โถ่เอ้ยได้ช้อนมาครับ กลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะครับ มาดูกันว่า นิสัยของเฟิร์สนะครับ นิสัยอะไรนะครับ เป็นลูกโป่งผี เปลี่ยนเรื่องเท่าไหร่วะ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับว่า เจ้า คาร์ลอสนะครับ จะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนตอนเลเวล31มาดูครับ นิสัยอะไรเอ่ย นิสัยแหลกครับ ได้ไอเทมลาวาคุกกี้มา ขอบคุณมากสำหรับของแถม มี move Flamethrower ครับ Aurora Beam Mega Horn แล้วก็ Guillotine Guillotine ใส่มาทำหอยแล้ววะเนี่ย มาดูที่ใส่กันนะครับ แหลกนี่บวกอะไรวะเนี่ย เพิ่ม defense นะครับลดเพิ่ม defense แล้วก็ลด special แล้วก็ลด special defense นะครับ ถ้า กับ stat นี่ค่อนข้างคล้องจองกันดีนะครับ มี Flamethrower กับ Aurora Beam ที่ค่อนข้างใช้ได้ ทำไมรู้สึกที่เล่นมามันไม่เคยมีท่า STAB กันเลยวะ คือยากมากอ่ะจะเจออ่ะ ใช่ป่ะ ไม่ค่อยมีท่า STAB กันเลยอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บเลเวลกันนะฮะ โอเค งั้นออกมาเลยนะครับ อยากรู้เต็มแก่แล้วเนี่ยว่าไอ้กิราดอสสีแดงเนี่ยมันเป็นตัวอะไร มันจะใช้นี่หรือเปล่า ที่ผมเดานะ คือมันน่าจะใช้นี่ แต่ว่า ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเจอนะ เพราะที่เล่นมามันถ้าเกิดตามทางแล้วเนี่ยมันจะ โอ้ชิบหายละเสีย 1,000 อ่ะเนี่ย เฮ้ย เข้าออกอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย โอ้เสีย 2,000 ฟรีเลย เอาเถอะเอาเถอะเรารวยอยู่แล้ว เทรนเนอร์ ตรงนี้มีเบ็ดตกปลานี่นะเนอะ มี1ตัว ฮาริยาม่า โอ้ไม่เคยเจอแฮะ โคเวตครับ เฮ้ยเราก็ลืมเอาเคสนำหน้าอีกแล้ว ลืมจริงนะเนี่ยโอ้ไม่เข้าเลย Trick Room ว้าว จากเร็วเป็นช้านะครับช้าเป็นเร็ว เอาเถอะ มีรู้กลับมาจาก Trick Room กลับปะวะไม่มันเร็วกว่านี่หว่า ไบมาอ่ะ Magnet Bomb เฮ้ยไม่แพ้เหล็กอ่ะ ผมว่างานนี้เปลี่ยนตัวดีกว่าผมว่าฮาริยาม่าน่าจะได้ EP เยอะนะครับเนี่ย เปลี่ยนเป็นเคส มาเคส เฮ้ยอะไรวะ เหล็กไม่เข้า น่าจะเป็นดิน น่าจะแพ้ดินนะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคสเราถึกอยู่แล้วนี่นะ ไม่แพ้ครับไม่แพ้ดินครับ แต่โดนเหล็กไม่เป็นไร ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่เหล็ก อะไรวะ มืดปะวะ ใส่โคคัสแล้วกันนะ แพ้ปะ โดนเท่าหนึ่ง ฮะ พลิกลูกหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ครบ5 turn แล้วเหรอ หรือว่าเจนนี้มันมีอยู่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย ครบเหรอเนี่ยไวจังเอาควาเทียวครับ ไม่แพ้น้ำ อะไรวะ โอ้ โอ้มันแรงกว่าอันก่อนนะโอ้ไม่โดนอีกเอาชิบหายแล้วเปลี่ยนตัวดีครับ เอาเปลี่ยนเป็นโนไม้ซาด ถ้าเปลี่ยนตัวอื่นอยู่มันแบ่ง EP กันอีก พิกรูม โอ้โห AI นี่มันก็ฉลาดเนอะ Trick Room หมดปุ๊บก็มันก็ Trick Room ใหม่ ท่านี้มันก็เสียเวลาเหมือนกันนะเนี่ยท่าที่มันใช้อ่ะ ถ้ามันใช้ท่าตีอื่นผมว่าผมคงจะตายไปนานแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับ คนละ400โอเคคุ้มค่า มาดูกัน มาขึ้นเลยดีกว่า ทะเลสาบ โอเค มาแล้วครับฝนตกด้วย เอาละครับตรงนี้เจอกับตัวอะไรครับ ลงไปซัดขึ้นก่อนดีละ มาผมพร้อมแล้ว อย่าเจอมอนนะเว้ยเฮ้ย หามาหามาหามา ฮะ เสียงอะไรอ่ะ โอ้เนียวโลบงไชนี่ครับ หูร่างสามเลยเหรอ เดี๋ยวนะนี้ก็ไม่ได้ท่าแล้วดิ เนียวโลบง อะไรวะท่าอะไรวะ อ่ะสปอร์ครับ โอ้นึกว่าจะเป็นแอบคิดว่าน่าจะเป็นพวกเทพนะเนี่ยแต่ไม่ใช่อ่ะ อ๋อมันอยู่ในระดับของเกดอสอย่างนี้ป่ะ อย่างน้อยมันก็ยังไม่พ้นเพศน้ำนะเนี่ยประเภทน้ำยังไม่พ้นนะเนี่ย อ่ะโกเวต ไม่น่าตายครับเลเวล30สูงมากนะตัวเนี้ย โอ้โหลดนิดนึงยังอ่ะ แต่ต้องเปลี่ยนเป็น Magnet Bomb นะครับ normal ไม่ได้แพ้นะครับไม่เป็นผี อ่ะ Magnet Bomb เป็นไง ไม่ได้แพ้เหล็ก โอเคเราจะต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าตายก็พออย่าคลิกก็พอนะครับ โอเคนั่นได้อีกมันสักทีหนึ่ง โอเคเลือดแดงแล้วเอาตื่นพอดีครับ รีซีครับวางกาฝาก วางกาฝาก แอนิเมชัน <laughs> น่ารักจริงๆเลยมูฟมันเนี่ยเอาเป็นกรรมดูดเลือดอีกอีเวนเอ้ย อุตส่าห์เลือดแดงอ้าวกลับเป็นเลือดเหลือง ช่างมันอ่ะสปอร์ไป เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้วกัน อุตส่าห์เลือดแดงแล้วอ่ะ ลีลาเหลือเกินนะ โอ้โหดูไปอีก ได้ไปเยอะปะเนี่ย ก็พอสมควรครับ เอาเปลี่ยนตัวนะครับ เอาเปลี่ยนเป็นน็อป อย่างน้อยเขารู้เขามีอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขามีท่าพืชนะครับ ตื่นแล้วเหรอ ไอซี่วิน ตื่นไวจังวะ ลด speed นะครับอุ้ยแรงจังวะ เอ้ยหรือว่าน็อปบาง special attack ต้องตีก่อนใช่ป่าวะเนี่ย ก็ไม่กล้าตีว่ะ ยังไงก็ต้องสปอร์ให้ได้ก่อนอะ มันจะจับง่ายๆเสียเวลาเนี่ยต้องเปลี่ยนน็อปออกครับเปลี่ยนเป็นโนไมซันอีกรอบหนึ่ง Shadow Ball โอ้น็อปยืนเมื่อกี้มันตายแน่ๆเลยอะ เมื่อกี้แค่ Icy Wind นะยังโดนแรงเลยอะเพราะว่าตัวนี้น่าจะมี speed attack ที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ อ่ะสปอร์ครับ โอเค เอาแล้วนะไปโปเกมอน ชวับ ได้ไหม1 2 3เรียบร้อยครับเนียวโรบง มาดูก็ว่าเป็นธาตุอะไรครับผมยังไม่รู้ว่าตีไปยังไม่รู้เป็นธาตุอะไรเลยเนี่ย อ่ะ เป็นธาตุแมลง โอ้ยแมลงอีกแล้วเหรอ วนอยู่แค่เนี้ยแมลงกับมืดไม่เคยไปธาตุอื่นเลยเหรอ โอ้ Bug Master ไหมล่ะ เนียวโรบงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะครับชื่อของเนียวโรบงตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ผมขอตั้งชื่อตัวนี้ว่า Mercury แล้วกัน Mercury ชื่อดูเท่ขึ้นเลย เอาโอเค เย่ได้มาแล้วครับ เฮ้ยวาตารุนี่นะ โอเคมา กิราดอสแดงนั่นน่ะมันหายไปไหนแล้วล่ะแย่จริงๆเลย กิราดอสแดงนั่นเหรอ คืออยากจะบอกว่า ไอ้กิราดอสสีแดงนั่นน่ะมันไม่ใช่กิราดอสหรอกนะ มันคือเนียโรบงต่างหากล่ะ แล้วก็ไม่สีแดงด้วยนะมันเป็นสีอื่นนายคงจะหูฝาดตาฝาดหรือเปล่าตาบอดสีหรือเปล่าฮะ แต่ว่านายมาเพราะเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าล่ะก็ไม่ได้มาเพราะเหตุนี้หรอกนะเพราะว่าเราต้องการจะมาจับเฉยๆนะ ว่าแต่นายคือบูธใช่ไหมใช่ฉันเองฉันคือแรนหรือว่าตารุนั่นแหละฉันก็เป็นเทรนเนอร์เหมือนกับนายอ๋องั้นเหรอครับ เนี่ย แน่นอนว่าฉันน่ะ มาสืบสวนอะไรบางอย่างสืบสวนอะไรครับ ก็นายน่าจะรู้นะเพราะว่าฉันเห็นว่านายเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนั้นครั้งไหนอ่ะหมายถึงอะไรครับ ก็แก๊งร็อกเก็ตไงตอนนั้นไงฉันประทับใจนายมากเลย ว่าแต่นายสนใจจะมาร่วมมือกับฉันไหมตอนนี้ก็ว่างอยู่เหมือนกันนะก็ร่วมก็ได้ครับ โอเคเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย ที่นี่อ่ะ เป็นทะเลสาบที่ถูกอีโวมั่วไปหมดเลยนายเชื่องั้นไหมก็เชื่อครับผมก็เห็นด้วยอยู่เหมือนกันว่ามันอีโวมั่วไปหมดเลย เรื่องนี้ต้องหาต้นตอให้ได้ โอเคตามที่ตกลงกันไว้นะว่าเราจะมาร่วมมือหาต้นตอกันอย่าลืมล่ะฉันจะรอนายอยู่ที่นั่นโอเคแล้วเราไปเจอกันไปไคริว บินไปอย่างเท่เลย โอเค งั้นเรามาสำรวจอะไรกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดเราไม่เจอเนียโรบงอ่ะมันจะเจอกับตัวอะไรอ่ะ โอ้ได้ยาเว้ยเฮ้ย โอเคเจอแล้วมาเจอกับตัวแล้วครับ โอ้โหดีแล้วแหละที่ไม่เจอ ทะเลสาบแห่งนี้นะฮะ เบบี้เอามานี่แย่มากเลยเนี่ย หนีเลยครับไม่สู้ครับ โอเค โอเคกลับมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคงั้นมาดูครับมาดูนิสัยของ Mercury กันครับว่าเป็นนิสัยอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวโรโบตัวนี้นะครับ Mercury นิสัย relax ครับ เป็น relax โอ้ เป็นรีแลก ทำไมล่ะ ทำไม เนื้อจะตีแรงนะครับเนี่ย Ability Sturdy นะครับ โอ้ Sturdy แล้วเนี่ย โอ้ มีท่า Icy Wind นะครับ Meteor Mash Resist นะครับ แล้วก็ Shadow Ball ไม่มีนะครับ ไม่มีสตรง STAB อะไรเลย มาดูกันที่ stat กันเลยนะครับ โอ้โห แรงก็ถือว่าแม่งแรงจริง ดีมากครับ Attack นะฮะ 13 ครับ ต้องเล่นสายเวทครับตัวนี้นะครับ ลด speed ตัวเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม Defense นะครับ Special Attack อยู่ที่มัน 77 ครับ Special Defense อยู่ที่มัน 87 โอ้โห โคตรสูงอะ Mercury เก่งมากครับ เป็น shiny โอเค ตามนี้นะฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับใน part หน้านะครับ เพื่อนๆนะครับ จะได้เห็นผมอีกทีหนึ่งก็ตอนผมเก็บเลเวลให้กับ แต่ละตัวเสร็จแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอาจจะตัดไปบางช่วงนะครับ ที่จะเปลี่ยนร่างนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บเลเวลให้กับทุกตัว ดังนั้นนะครับ ผมขอเว้น 1 วันนะครับ ในการลงคลิปนะครับ ก็จะไปเจอกันอีกทีก็คือวันพุธนั่นเองนะครับวันอังคารจะไม่มีลงนะครับ เราก็ได้เพื่อนใหม่มา 2 ตัวนะครับ ก็จะมีเฟิร์สนะครับบอลลูนผีนะครับ เนโรบงนะครับ shiny นะครับเมอร์คิวรีที่มาแทนกิลดอสสีแดงนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันเก่งดีนะครับ เก่งมาก มี special attack ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมนะครับใน part หน้าครับ เราจะมาดูกันว่าโปเกมอนตัวไหนครับจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรครับ เอาละแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับ สวัสดีครับ